อริยสัจสี่ในรูปแบบพิเศษ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเหล่านี้มีอยู่ สี่ประการคืออะไรเล่า สี่ประการคือ ธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งมีอยู่ ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งมีอยู่ ธรรมที่ควรกระทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งมีอยู่ ธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งมีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรเล่า อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้เรากล่าวว่า เป็นธรรมที่ควรรอบรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลาย ธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรเล่า อวิชชาและภวตัณหา เหล่านี้เรากล่าวว่า เป็นธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลาย ธรรมที่ควรกระทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรเล่า สมถะและวิปัสสนา เหล่านี้เรากล่าวว่า เป็นธรรมที่ควรกระทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลาย ธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นอย่างไรเล่า วิชชาและวิมุตติ เหล่านี้เรากล่าวว่า เป็นธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเหล่านี้แลมีอยู่